เราจะมาดูดวงความรักประจำวันเสาร์ที่ 18 เมษายน 2563 นะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณก็ราบรื่นนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ความรักเขาก็ make sure ให้เรามีความรู้สึกว่าอบอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในตัวเขานะคะ แล้วเราก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราก็มีความสุขกับความรักนะคะ อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ ต่างคนต่างทำงาน แต่การพูดจาอะไรก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะ ความรักก็ราบรื่นดีนะคะ หรือบางคนก็อาจเดินทางมาพบเจอกันนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่เข้าอกเข้าใจปรับความเข้าใจกันนะคะ ปรับความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ ให้ความมั่นใจกับความรักนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอ คนรักที่ใจเย็นนะคะ ที่เข้าใจในตัวเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะคะ เป็นที่ปรึกษาหารือเรานะคะ เป็นเพื่อนเรา เป็นพี่เราก็ได้นะคะ เหมือนเป็นคนในครอบครัวดูแลเอาใจใส่เราอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าคนวันจันทร์ความรักก็ดีราบรื่นดีนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ก็ช่วงนี้ คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ ได้ไพ่เดอะมูนแล้วตาม ด้วยไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ เช่นว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ แต่ติดช่วงโควิดนะคะ อาจจะต้องเลื่อนการแต่งงานออกไปนะคะ โดยไม่มีกำหนดอย่างนี้นะคะทำให้มีภาวะที่เราต้องเครียดนะคะ บางคนก็อาจจะท้องนะคะ หรือเราก็กังวลนะคะว่าเหมือนท้องมันจะโตขึ้นมานะคะ กว่าจะได้แต่งงานอย่างนี้นะคะ คนก็จะมาเมาส์กันอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมปัจจุบันนะคะ แม่ขุนทองว่านะคะ เราก็อย่าไปสนใจนะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องได้แต่งงานอยู่แล้ว เรากังวลไปนะคะ สุขภาพจิตเราก็แย่นะคะ ทั้งกลัวโรคโควิดอีกนะคะ ทั้งกลัวเรื่องส่วนตัวอีกนะคะ เอามารวมทุกเรื่องนะคะ มันก็จะเป็นบ้าได้นะคะ มันเครียดนะคะ เพราะฉะนั้น ทำใจให้มันสบายนะคะ ที่แม่ขุนทองพูดมันอาจทำยากนะคะ แต่ถ้าเราเครียดอยู่นะคะ แล้วเราไม่ดูแลตัวเองสุขภาพเราก็แย่นะคะ ถึงผ่านช่วงโควิดไปแล้วสุขภาพยังแย่ก็จะไม่สามารถที่จะแต่งได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพใจกายของเราให้ดีนะคะ เดี๋ยวผ่านพ้นช่วงนี้ไปทุกๆอย่างจะดีเองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะหวาดระแวงคู่ของเรานะคะ ว่าไปมีใครไหมนะคะ อาจจะมั่นคงกับเราไหมอย่างนี้นะคะ แม่ขุนทองบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ยังไงเขาก็ต้องกลับมามั่นคงกับเราเช่นเดิมนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ พบเจอคนที่ไม่ใช่มามากมายโดนเทอะไรนักหนา มากมายอะไรอย่างนี้นะคะ นับไม่ถ้วนอย่างนี้นะคะทำให้เรามีภาวะที่ไม่มั่นคงในใจเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ ถ้าพอใจที่จะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะรอคอยคนที่ใช่จริงๆนะคะเราค่อยตกลงนะคะว่าจะเป็นแฟนกันอย่างนั้นดีกว่านะคะเพราะคนเข้ามามันคนเข้ามามากหน้าหลายตานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคบเป็นเพื่อนฝูงคุยกันไปก่อนนะคะเพื่อจะเรียนรู้นิสัยใจคอต้องใช้เวลาพิสูจน์คนนิดนึงนะคะอย่าใจร้อนอย่าใจด่วนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ The Fool นะคะก็ถือว่า คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะคบคน The Fool นี่นะคะความรักมันไม่มีความแน่นอนเจ้าชู้นะคะตัวเราเองก็อาจจะเจ้าชู้หรือตัวเขาก็เจ้าชู้อย่างนี้นะคะมีความไม่มั่นใจในตัวเองอย่างนี้นะคะว่าเราคบเขาแล้วทำไมเขา ดูแล้วไม่จริงจังไม่ชัดเจนกับเรานะคะปิดปิดบังๆอย่างนี้นะคะเพราะแม่ขุนทองบอกเลยนะคะคน The Fool เขาเป็นคนที่ ไม่หยุดที่ใครนะคะเป็นภาวะที่เขาไปเรื่อยๆนะคะคุณอย่าไปคาดหวังกับคน The Fool นะคะเพราะจะทำให้คุณเจ็บปวดนะคะถ้าคุณพอใจที่จะคบเขานะคะหยุดคบเขาไม่ได้นะคะรักเขาอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะแต่แม่ขุนทองคิดว่าถ้าเผื่อเราไม่ไหวนะคะเราก็พอแค่นี้ดีกว่านะคะถอยออกมานะคะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความเข้มแข็งในจิตใจอย่างนี้นะคะ คุณก็คบกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปนะคะไม่ต้องเอาความแน่นอนกับเขานะคะคบกันแบบชิลๆแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยอย่างนี้นะคะไม่ให้เจ็บปวดนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณจะพบรักกับคนดูแล้วน่ารักในระยะแรกนะคะทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มนะคะพอนานๆไปนะคะเขาก็ทิ้งๆขว้างๆอย่างนี้นะคะ เขาคบไปเรื่อยนะคะทำให้เรามีภาวะว่าเขาเจ้าชู้นะคะเขาไปเรื่อยเปื่อยทำให้เราไม่มีความมั่นใจนะคะพอแม่ขุนทองบอกแล้วคุณก็ต้องระแวดระวังตัวนะคะคบไปได้นะคะแต่ก็ไม่ต้องไปหลงไหลมากขนาดนั้นนะคะให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคเองนะคะกับภาวะความรักของคุณนะคะก็อย่าไปคิดมากนะคะคบกันชิวๆไปก่อนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปนะคะยังไม่ต้องรีบเร่งการเป็นแฟนอย่างนี้นะคะ คนวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The High Priestess นะคะถือว่าความรักของคุณคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นความรักที่เหมือนเราคบกันอยู่ดีๆนะคะเขาก็ไปมีใครเพิ่มเข้ามานะคะทำให้เราไม่มั่นใจในความรักนะคะอาจจะดูนิดนึงนะคะว่าเราอาจจะบกพร่องตัวเขาเองก็บกพร่องนะคะอย่าไปโทษกันนะคะต่างคนต่างบกพร่องหรือพูดจากันแรงๆอย่างนี้นะคะก็อาจจะแยกย้ายกันไปอย่างนี้นะคะคุณก็มีความเจ็บปวดนะคะเหมือนลักษณะว่าเจอคบซ้อนอย่างนี้นะคะคบกันอยู่ดีๆนะคะก็มีใครเพิ่มเข้ามาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูสถานการณ์ไปนะคะอย่าเพิ่งเร่งตัดสินใจนะคะบางคนคบกันนานๆแม่ขุนทองก็เสียดายนะคะลักษณะเหมือนให้คุณ ค่อยดูเวลาไปนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ มันอาจจะไม่มีอะไรนะคะ อาจที่เราอาจจะคิดมากไปเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราไม่คิดมากก็รอคอยจังหวะนะคะ ถ้าเราดีพอที่เขา ถ้าเขาดีพอที่เราจะให้อภัยได้นะคะ คุณก็ให้อภัยไปนะคะ แต่ถ้ามันหนักหนาสาหัสก็ถอยออกมานะคะ เพราะชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชายคนเดียวอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็ถือว่า คุณจะมีใครเข้ามาดูแลคุณแบบ full option นะคะ จัดเต็มนะคะ เป็นป๋าเลยนะคะ แต่ในที่สุดนะคะ คุณก็จะรู้นะคะว่าเขาคบซ้อนหรือเขามีใครอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้มันดีๆนะคะ ก่อนที่จะตกลงปรงใจคบใครอย่างนี้นะคะ บางคนก็เนียนมากนะคะ ดูในโลกออนไลน์ก็ไม่เจออย่างนี้นะคะ เพราะเขาอาจจะโปรเทคตัวเองนะคะ อาจจะไม่ใช้ชื่อจริงอะไรของเขานะคะ แบบนี้นะคะ เรายิ่งต้องระวังตัวกับภาวะอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณนะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นความรักที่ราบรื่นดีนะคะ อาจจะเป็นความรักที่เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรเหมือนตอนคบกันใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณก็คบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรนั่นต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองไปนะคะ ความรักก็เป็นความรักที่เรื่อยๆราบรื่นนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร จนมันรู้สึกว่าเหมือนมันนิ่งเกินไปอย่างนี้นะคะ พอนิ่งก็ไม่ชอบอีกอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าก็อย่าไปคิดเยอะนะคะ อยู่ไปแบบมีความสุขแบบนี้ดีแล้วนะคะ ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณอาจจะเป็นโสดมาพักนึงแล้วนะคะ อยู่ๆความรักเก่าๆนะคะ ของคุณก็หวนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งรับไว้ในทันทีนะคะ ก็ต้องดูการปรับปรุงนิสัยใจคอนะคะ รวมเราทั้งเราเองนะคะ ว่าเราปรับตัวได้ไหม ถ้าจะคบคนเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆจะเกิดไหม แล้วจะต้องเลิกกันอีกไหมอย่างนี้นะคะ คิดมีสติดีๆกับความรักนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ก็ถือว่า2ไม้เท้าเป็นไพ่คู่ใบหนึ่งนะคะ เป็นคู่ที่อุปถัมภ์นะคะ คบกันในแบบที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ มีสติในการคบหานะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นรักที่พัฒนาจากเพื่อนนะคะ จากที่ปรึกษาจากรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ กลายมาเป็นความรักนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดี ราบรื่นดีนะคะ ไม่ได้หวือหวาแต่มีความมั่นคงนะคะ ให้คำปรึกษาหารือกันได้ตลอดเวลานะคะ ดูแลซึ่งกันและกันอย่างดี นำพาในสิ่งที่ดีๆนะคะ แนะนำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ทำอะไรร่วมกันที่ดีๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบรักกับเพื่อนเก่านะคะ หรือพบรักกับคน รุ่นพี่หรือเพื่อนสนิทที่คอยเป็นที่ปรึกษาเรานะคะ เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนนะคะ ก็ยิ่งดีใหญ่นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะคะ เพราะเขาก็รู้เรื่องของเรานะคะ เราก็รู้เรื่องของเขานะคะ เพราะฉะนั้น การคบหาก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้นะคะ ก็ดีนะคะ อาจจะปรับตัวจากเพื่อนมาเป็นแฟนนิดนึงนะคะ หรือบางคนแทบไม่ต้องปรับตัวเลยนะคะ ก็เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ นี้ก็ถือว่าดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณณปัจจุบันนี้คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่สงบสุขดีนะคะ คุณก็เป็นคนที่โชคดีนะคะ เจอความรักที่ดีนะคะ เจอรักแท้ไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเจออะไรมานะคะ แต่ณปัจจุบันถือว่าคุณเป็นคนโชคดีในความรักสุดๆเลยนะคะ ก็ถือว่าบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ อาจจะมีภาวะท้องในปัจจุบันนี้นะคะ รอคอยข่าวของการคลอดนะคะ หรือบางคนก็รอคอยข่าวนะคะ คบกันมายาวนานนะคะ รอคอยข่าวที่จะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ การแต่งงานมันเลื่อนไปนะคะ หลังโควิดไปแล้วอาจจะต้องมีการจัดงานแต่งงาน ตอนนี้เราก็อย่าคิดเยอะนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลก็เตรียมงานไปนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ซื้อข้าวของบ้านช่องอะไรต่างๆนะคะ ร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะพบเจอกับคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้คุณรู้จักนะคะ หรือเพื่อนฝูงแนะนำคนดีๆมาให้คุณนะคะ เขาเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ สามารถที่จะคบหากันได้จนถึงการแต่งงานได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรักที่ราบรื่นนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ